สวัสดีครับเพื่อนๆแก้วอายุน้อยร้อยโล channel นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านอ่างศิลาบางนานะครับ นี่บริเวณหลังร้านนะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นร้านอาหารที่มีแบบทะเลอร่อยนะครับ เพื่อนแนะนำมาก็อยู่ตรงพิกัด บางนาตราดที่ 45 นะครับ ทางที่จะมุ่งหน้าไป เมกะบางนาครับ บริเวณร้านแล้วนะครับ ชื่ออ่างศิลา บางนา ในร้านเป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็ มีลานจอดรถนะครับ ให้จอด กว้างขวางอยู่นะครับ แนะนำ ตำเกาเหลาปูม้าตำข้าวโพดไข่เค็ม เกาเหลาหอยแครงเกาเหลากุ้งสด เหลาทะเลรวม เดี๋ยวไปดูข้างในกันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ นี่บริเวณร้านนะครับ เป็นห้องแอร์นะ มี2โซนด้วยกัน 1โซนครับ นี่ร้าน สดจริงจากอ่างศิลา เมนู ครับ นี่ราคาประมาณนี้ อาหารมาส่งแล้วนะครับ อันนี้เราสั่งผัดผักมานะ
อันนี้ยำสามไข่ ยำสามไข่
แล้วก็ยำสามไข่ มี ไข่ปลา ไข่แมงดา
ไข่ปลาเรียวไข่แมงดาแล้วก็ไข่
ไข่ปู อ๋อ มี3ไข่ด้วยกัน
ไข่แก้ว
ไข่
ไม่อยากนั่งข้างในมัน
หนูไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นความเชื่อของแต่ละคน
ใช่
อันนี้แกงป่า
และจริงพี่
แกงป่าปลาเห็ดโคน
หนูอาจจะมูไม่ขึ้นเหมือนคนอื่นเพราะลึกๆหนูอาจจะไม่ได้เป็นคน
ปลาเห็ดโคน น่ากินมากนะครับ แกงป่า
แต่พี่ไม่ได้เป็นมูแบบนั้น
มูก็คือมันเป็นไม่ใช่
มานั่งนี่
ไข่กุ้งสด
จะได้คุยใกล้ๆ ทำไมอ่ะพวกแกไม่สาวนี่แกขาวใครต้นมันแพ้คนขาวเข้าใจ ใคร
ผัดไทยกุ้งสด
นี่จะสดอะไรไม่ขาวอันนี้ตัวอร่อย
โอ้ยน่ากินมากนะครับจานใหญ่ด้วยนี่
อร่อย
จานใหญ่ๆเลย
ขอถ้วยขอ
ส่วนเมนูนี้นะครับ ดูนี่ เป็นต้มยำปลาหมึกเป็น
สวัสดีอ่ะนั่งนี่เลยนี่ อย่านั่งไกล
หมึกไข่แดงมะนาว
นั่งนี้ อ่ะคุณสุดานั่งนี้
ยังไงมันไม่ใช่หรอ
นี่ จะไปขยับทำไมเราแกนั่ง
มะนาว
ยังไง
อ่ะ
ชูชี น่ากินมากนะครับ ชูชีปลาทู
อันนี้ใส่คีนัวด้วยนะ ช้อนพอขอบคุณค่ะ
หนูเอานั่นน่ะฟักทอง
ออกมาจากบ้านยังมาแยกอยู่
ชูชีปลาทูจ้ะ
ไม่กินได้เพราะว่าขับรถ
หนึ่งปลาทูทอดน้ำปลา
อันเนี้ยอร่อย อันเนี้ยอร่อย
กับเมนูอร่อยนะครับนี่
คือไม่เคยมากินเลย
ก็มีน้ำปลาให้ราดต่างหากแบบนี้
อย่าลืมราดน้ำปลา
ราดน้ำปลาลงไปนะจ๊ะ
มีช้อนกลางไหมแกะ
ในช้อนกลาง
มันแกะไหมเอาแบ่งมาครึ่งตัวพอ แอบชิม
ไข่เจียวหมูสับครับนี่ เพิ่มเติมอะไรมันเผ็ดมากเกินไปก็ไข่เจียวหมูสับช่วยได้
ป้ากาแฟได้
สั่งไปเยอะเลยนะครับนี่1,800เท่านั้นจ้า